พวกเราอาชีพลิเกคำมาหาเฮหากินกันไป มีงานเราก็ยิ้มยิ้มได้กินได้อิ่มแสนสบายใจหมดงานเราก็จนต้องปลุกต้องทนดิ้นรนต่อไป
น้องๆเราไปแสดงลิเกมาทุกคืนกลับมาดึกๆเดินๆไม่ได้พักผ่อน
ใช่แล้วคุณพี่พอจะล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เสียงดังทุกคืนทุกคืน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ว่าแล้วเชียวเสียงสวดมนต์มาอีกแล้วพี่ว่าเราต้องหาวิธีอะไรสักอย่าง
ไปแจ้งตำรวจดีไหม
โหดร้ายไปน้องถ้างั้นเราต้องหาวิธีที่แยบยลมาจัดการ
พวกเราอาชีพลิเกไม่เคยเกเรหาเรื่องใครๆเลิกงานก็ต้องนอนนอนกลับบ้านพักผ่อนแสนสบายใจนอนไปก็นอนมาตีสี่ตีห้าต้องมาตกใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน stop อยู่เมาสวดมนต์ต้องสวดดังๆก้า
สวดมนต์ดังมันบ่ดีไปรบกวนเจ้าบ้านกะฮะยิ่งเจ้าบ้านเขาว่าเฮาหูลึงหูตึงกันอยู่เนี่ยโอ้ย
โชนี่มันมาโหเรื่องนี่มันต้องสวดดังๆมันจะได้เงินไปถึงบนสวรรค์จันฟ้ามหาเนรปานบนเทวบุตรเทวดามันจะได้หับหูเอาไว้เอาสี่สามสองหนึ่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
คุณปิ๊กจะทำอะไรหรือคะ
อ้าวก็จะแต่งตัวเป็นเทวดาตามแผนที่วางเอาไว้เดี๋ยวสนุกแน่
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่งตัวให้เป็นลิเกจะแต่งเป็นเทวดาออกไปจะตรวจซองเท้ายายตาเป็นเทวดาด้วยความจำใจเดินไปก็เดินมาเคาะห้องยายตาห้องนี้นี่ไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าคือเทวดาสูสวดมนต์เสียงดังเนี่ยหยังได้ยินไปถึงสวงสวรรค์จันฟ้าปุ่นน่ะ
หันก็โถสวดมนต์เสียงดังนะมันตีนะหันกับหูกับตาเลยละหูกอ
<laughs> เปิ้นให้ข้ามาฮับสูไปสวงสวรรค์วันนี้แหละและบัดเดี๋ยวนี้ตอย
หาไปวันนี้วันนี้บัตันตั้งตัวตัวบัตาเตเนอกำลังเป็นประธานเจ้าพาอบตเงินเดือนหมื่นปลายจะได้มันถ้าอย่างนั้นเอาเมียผมไปก่อนเนาะแล้วผมจะโตยไปหามาลูนนี่
โถโถโถอันยังยังอันโหชูน่ะกะชมควรจะไปก่อนข้าข้ายังจะต้องไปเป็นหัวคะแนนอยู่รู้
ชูนะต้องไปก่อน
ชูน่ะไปก่อน
ชูไปก่อน
ชูน่ะไปก่อน
ไม่ท้าเถียงกันไม่ท้าเถียงกัน
ชูน่ะ เออ
ไปถึงสองคนนั่นเนาะถ้าสูถึงสองคนไม่อยากจะไปเตื้อจะไปสวดมนต์เสียงดัง
ครับครับผมต่อไปนี้จะมาสวดมนต์เสียงดังแล้วครับ
อาเจ้าเจ้า
โอ้อินนี้ดีมากมาก